ตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบ ชื่อตอนว่าข้อแลกเปลี่ยน จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งพลันจ้องมองไปยังหลี่ฉีเย่ เมื่อได้ยินคำพูดเช่นนี้กล่าวอย่างช้าๆว่า พูดเช่นนี้แสดงว่าในมือของเจ้ามีสิ่งของที่สามารถช่วยข้าได้อีกแรงสินะ หลี่ฉีเย่หัวเราะทีหนึ่งกล่าวว่าเป็นความจริงที่ข้ามีของอยู่สิ่งหนึ่งกล่าวพลางค่อยๆหยิบเอาของสิ่งหนึ่งออกมาแล้วโยนให้กับจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งไปจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งมองดูสิ่งของที่อยู่ในมืออย่างละเอียดรอบคอบแม้แต่จอมมารอย่างเขายังต้องรู้สึกตกใจอย่างมากกับสิ่งนี้หลังจากที่จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งได้พิจารณาอย่างละเอียดแล้วจึงมองดูหลี่ฉีเย่และกล่าวอย่างช้าๆว่าเจ้าไปได้สิ่งนี้มาจากไหนกัน เรื่องนี้สำคัญมากอย่างนั้นหรอหลี่ฉีเย่ยิ้มกล่าวว่ากล่าวสำหรับเจ้าแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าสิ่งนี้บังเกิดประโยชน์แก่เจ้าอย่างมากทีเดียวของสิ่งนี้เป็นของที่ราชันเซียนเฉินเสวียมอบให้กับหลี่ชีเย่เพื่อแลกกับชีวิตของเทพพายุขนองในครั้งนั้นเมื่อมีสิ่งนี้แล้วเจ้าสามารถพิจารณาขึ้นไปยังแท่นประหารมารได้แล้วหลี่ชีเย่จ้องมองดูจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งกล่าวอย่างช้าๆว่าการขึ้นไปยังแท่นประหารมารเป็นความมุ่งมา่ปรารถนาดั้งเดิมตลอดเวลาที่ผ่านมาของเจ้าจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งถือของสิ่งนี้เอาไว้ทำท่าไตร่ตรองนิดนึงกล่าวเฉยเมยว่าความมุ่งมา่ปรารถนาดั้งเดิมของผู้เป็นมารทุกคนล้วนแล้วแต่ก็คือการได้ขึ้นไปยังแท่นประหารมารอีกทั้งผู้เป็นมารทุกคนล้วนแล้วแต่สามารถขึ้นไปยังแท่นประหารมารได้ทั้งสิ้นเรื่องนี้ข้ารู้ผู้เป็นมารทุกคนย่อมสามารถขึ้นไปยังแท่นประหารมารได้อยู่แล้วหลี่ชีเย่ยิ้มกล่าวว่าแต่การที่ข้าได้มาอยู่ที่นี่เป็นเวลานานมากๆนั้นยิ่งทำให้ข้าเข้าใจถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเพราะเหตุใดผู้เป็นมารที่มีกำลังความสามารถหรือกล่าวอีกในหนึ่งว่าผู้เป็นมารที่รู้แจ้งไม่ยอมขึ้นไปยังแท่นประหารมารโดยง่ายดายกันล่ะมีแต่รอให้กลิ่นอายมารของตนเพิ่มมากขึ้นก่อนแล้วค่อยขึ้นไปยังแท่นประหารมารมันเป็นเพราะอะไรกันแน่ผู้แข็งแกร่งเช่นเจ้าแต่เจ้าก็ไม่ยอมขึ้นไปยังแท่นประหารมารโดยตลอดมันเป็นเพราะอะไรกันล่ะจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทีเย็นชาไม่ต้องการเอ่ยถึงเรื่องบางเรื่องหลี่ชีเย่ยิ้มกล่าวว่าต่อให้เจ้าไม่พูดข้าก็พอรู้อยู่บ้างในอดีตต่อให้ผู้เป็นมารที่อ่อนด้อยกว่านี้ขึ้นไปยังแท่นประหารมารมาแล้วแต่ภายหลังเกิดเรื่องราวบางเรื่องขึ้นทำให้ทุกคนเข้าใจอะไรบางอย่างดังนั้นผู้เป็นมารส่วนใหญ่หากกลิ่นอายมารยังไม่ถึงเกณฑ์ในระดับหนึ่งก็จะไม่บุ่มบ่ามขึ้นไปยังแท่นประหารมารอีกเลย ดูอย่างเจ้าเป็นต้นเจ้านับว่าแข็งแกร่งมากเพียงพอแล้วสินะแต่ทว่าภายในใจของเจ้ายังคงไม่มีความมั่นใจอย่างเพียงพอเจ้าไม่มีความมั่นใจถึงระดับที่แน่นอนหรือบางทีเจ้าอาจจะเกิดการหวั่นไหวต่อการไปยังอีกที่หนึ่งก็ได้หลี่ชีเย่กล่าวอย่างเฉยเมยจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งกล่าวอย่างน่าเกรงขามออกมาว่า การไปยังโลกอีกโลกหนึ่งไม่เคยมีผู้เป็นมารคนใดหวั่นไหวกับสิ่งนี้มาก่อน เจ้าเป็นผู้ที่ยกเว้น เพราะเจ้าไม่ได้เป็นคนของโลกนี้อยู่แล้ว เจ้าไม่นับเป็นคนของแดนมาร ข้าไม่ปฏิเสธ เป็นความจริงที่ข้าไม่ใช่คนของโลกนี้ ครั้งนั้นที่ข้าสามารถกลายเป็นจอมมาร สามารถกลายเป็นจอมราชัน นั่นเป็นเพราะแท้จริงแล้ว ข้าล่วงรู้ความลับอะไรบางอย่าง ข้าจึงอาศัยเล่ห์กลและวิธีการบางอย่าง ดังนั้นจึงทำให้ข้าสามารถก้าวสู่ความเป็นจอมมารและเป็นจอมราชันได้เป็นผลสำเร็จ ครั้นหลี่ชีเย่ถึงตรงนี้แล้วได้จ้องมองดูจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งแล้วกล่าวว่า และข้าก็ไม่ปฏิเสธว่าข้าเคยสงสัยอยู่เหมือนกันถึงเบื้องหลังความลับของทหารราชันมุ่งเดินทางไกล ผู้เป็นมารขึ้นสู่แท่นประหารมารและไม่ได้ให้ความเชื่อถือในสิ่งนี้เป็นอันมาก ซึ่งไม่เห็นจะต้องปิดบังและพูดออกมาไม่ได้ หากว่าข้าให้ความเชื่อถืออย่างจริงจังแล้วก็สิ่งที่ข้าสมควรจะกระทำในครานั้นก็คงทำไปนานแล้วล่ะ เมื่อกล่าวถึงตรงนี้แล้วหลี่ชีเย่รีตาทีหนึ่ง ไม่เชื่อถือ เจ้าไม่เชื่อถือใคร จอมมารสวรรค์ทอดทิ้ง กล่าวน่าเกรงขามว่า ไม่เชื่อถือในเจ้าแห่งมารหรือ หรือว่าไม่เชื่อในตัวของจอมมารราชัน ขอบอกตามตรงข้าไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับการดำรงอยู่ของเจ้าแห่งมารและจอมราชันสองสิ่งนี้มากมายนัก หรืออาจจะกล่าวได้ว่าข้าไม่ได้ให้ความเชื่อถือในตัวของพวกเขา สายตาของหลี่ชีเย่เพ่งมองไปข้างหน้า กล่าวเสียงทุ้มต่ำว่า บางทีนั่นเป็นเพราะพวกเขาเองก็ไม่เห็นจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ กับสิ่งที่อยู่เบื้องหลังเหล่านี้ได้ทั้งหมด จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งกล่าวท่าทีเฉยเมยว่า ผู้เป็นมารก็ดีทหารราชันก็ช่าง จะอย่างไรเสียก็ต้องมีจุดหมายปลายทางสุดท้ายอยู่แล้ว จะต้องมีสักแห่งแน่นอน เมื่อกล่าวถึงตรงนี้แล้วเขาเองก็นิ่งเงียบขึ้นมา พันล้านปีที่ผ่านมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเหลือเกิน คนแล้วคนเล่าที่ก้าวเข้าสู่แท่นประหารมาร ขณะที่ฝั่งโน้นกลับไม่มีอะไรส่งกลับมาให้ได้รับรู้กันบ้างเลย แต่ถ้าว่ามันเหมือนดังว่าสิ่งนี้นี่แหละ คือชีวิตของผู้เป็นมาร ฝั่งตรงข้ามนั้นหรือโลกใบนั้นเปี่ยมไปด้วยความดึงดูดใจที่ถึงแก่ชีวิตสำหรับผู้เป็นมารทุกคน มีความเป็นอมตะ ไม่มีดับสูญตลอดกาล เป็นสิ่งที่แสวงหาซึ่งมีมาทุกยุคทุกสมัย หลี่เชียทอดถอนหายใจออกมาเบาๆกล่าวว่า เป็นสิ่งเสาะแสวงหาของผู้ยิ่งใหญ่คนแล้วคนเล่า แต่แล้วมีใครที่สามารถทำได้กันเล่า เช่นนั้นแล้วสิ่งที่เจ้าเสาะแสวงหาคืออะไร จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งมองดูหลี่ชีเย่เลยขึ้นอย่างช้าๆ สู้รบจนถึงที่สุด สายตาทั้งสองของหลี่ชีเย่เพ่งมองไปยังข้างหน้า กล่าวอย่างหนักแน่นจริงจังว่า ความจริงแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งสองสิ่งหลักที่สอดแสวงหากันมาทุกยุคทุกสมัย มีชีวิตที่เป็นอมตะกับสู้รบจนถึงที่สุด มันคือสิ่งที่ทุกคนสาะแสวงหาตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นยุคดึกดำบรรพ์ที่ไม่สามารถไล่เรียงถึง หรือจะเป็นยุคเทพนิยาย และหรือจะเป็นยุคปัจจุบันก็ตาม ครั้นเอ่ยถึงตรงนี้แล้ว หลี่ชีเย่มีท่าทีจริงจังกล่าวว่า บางทีสิ่งนี้คือสิ่งที่ตัดสินปัญหา หรือบางทีมีแต่สู้รบจนถึงที่สุด จึงจะมีชีวิตเป็นอมตะได้ จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งนิ่งเงียบไม่พูดไม่จาเนื่องจากปัญหาข้อนี้ได้อยู่นอกเหนือขอบข่ายของเขาไปแล้ว แม้ว่าเขาเคยได้รับรู้อะไรบางสิ่งจากปากของเจ้าแห่งมารมาบ้างก็ตาม แต่ทว่านั่นเป็นเรื่องราวที่ดึกดำบรรพ์และห่างไกลตัวเขามากเลยทีเดียว เรื่องราวบางเรื่องจะพูดไปอย่างนั้นก็ได้ หรือพูดอย่างนี้ก็ได้ เรื่องราวหลายเรื่องฟังดูเหมือนห่างไกลมาก แต่มันก็มีส่วนเชื่อมโยงกับหลายคน เพียงแต่หลายคนไม่รู้เท่านั้นเอง เพราะว่าทุกคนไม่สามารถกระโดดออกจากขอบเขตนี้ไปได้ ไม่รู้ว่าท้องฟ้าคือสิ่งที่ดำรงอยู่ในสถานะเช่นใด หลี่ชีเย่ทอดถอนหายใจออกมาเบาๆเมื่อถึงตรงนี้ หลี่ชีเย่มองดูจอมมารสวรรค์ทอดทิ้ง แล้วยิ้มกล่าวว่า เฉกเช่นผู้เป็นมาร สิ่งที่พวกเขาสอดแสวงหาคืออะไร ไปถึงแดนสุขาวดี เชื่อมต่อไปยังอีกโลกโลกหนึ่ง ทั้งหมดนี้เพื่ออะไร ไม่เพื่ออะไร เพราะมันคือชะตาลิขิต จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งกล่าวหน้าเกรงขามออกมา หลี่ชีเย่หัวเราะออกมากล่าวว่า สวรรค์ทอดทิ้งเอ๋ย สวรรค์ทอดทิ้ง ถ้าหากว่าผู้เป็นมารคนอื่นเป็นผู้กล่าวคำคำนี้ออกมาแล้วก็ข้าจะไม่ติดใจสงสัยเลย พวกเขาก็คงอยู่ในระดับโง่เขลาไม่ประสาอะไรเลย พวกเขาไม่อาจมองการไกลเช่นเจ้าได้ แต่ทว่าในฐานะจอมมารแห่งยุค ในฐานะจอมมารที่เคยพบกับเจ้าแห่งมารมาแล้ว คำพูดที่เจ้าพูดออกมา มันช่างขัดกับความรู้สึกเหลือเกิน ถ้าเช่นนั้นเจ้าคิดว่าผู้เป็นมารอย่างพวกเราควรเสาะแสวงหาสิ่งใด หากจะพูดให้มันถูกต้อง หมายถึงตัวเจ้า ไม่ใช่ผู้เป็นมาร เนื่องจากผู้เป็นมารส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกนะว่าตัวเองจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งใด พวกเขาเพียงแค่ลอยไปตามโชคชะตาลิขิตเท่านั้น ก้าวขึ้นสู่แท่นประหารมาร ไปยังแดนสุขาวดี เชื่อมต่อไปยังโลกอีกโลกหนึ่งแค่นี้เอง แต่เจ้าแตกต่างจากพวกเขา หลี่เชียมองดูจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งกล่าวว่า เจ้ารู้ในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ เฉกเช่นที่เจ้าพยายามอดกลั้นมาจนถึงปัจจุบันอย่างนั้น เหตุที่เจ้าไม่ยอมขึ้นไปยังแท่นประหารมาร เพราะเจ้ายังไม่มีความมั่นใจ หรือจะกล่าวว่าเจ้ารู้ถึงจุดจบของความล้มเหลว อย่างนั้นหรือ จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งเพียงเอ่ยขึ้นอย่างน่าเกรงขาม ไม่ได้ปฏิเสธ และไม่ได้ตอบรับ หลี่เชียกล่าวด้วยท่าทีเฉยเมยว่า ผู้เป็นมารก็ดีทหารราชันก็ช่าง แม้กระทั่งอริยสงฆ์บางทีต่างก็มีที่พึ่งพิงที่หนึ่ง ดังเช่นผู้เป็นมารอย่างพวกเจ้า พวกเจ้าไม่มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนดังมนุษย์ปุถุชนเช่นพวกเรา พวกเจ้าไม่มีเลือดเนื้อ หรือจะพูดให้มันไม่ค่อยน่าฟังสักเท่าไหร่คือ พวกเจ้าคือคนตาย เป็นคนตายที่ยังมีชีวิต ยังไม่ต้องพูดถึงพวกเจ้าไม่สามารถไปจากโลกธาตุน้อยแห่งราชันมารก่อน และไม่ต้องพูดถึงว่าหลังจากพวกเจ้าไปจากโลกธาตุน้อยแห่งราชันมารแล้ว ก็ต้องกลายเป็นเถ้าธุลีไป เหมือนดังหลวงจีนกลุ่มนั้นของที่ราบสูงฝั่งพุทธะอย่างนั้นที่ไม่สามารถไปจากที่ราบสูงฝั่งพุทธะได้ แต่หากถอยไปหนึ่งหมื่นเก้าถ้าหากสามารถไปจากโลกธาตุน้อยแห่งราชันมารได้ผู้เป็นมารอย่างพวกเจ้าจะยินยอมสละโลกธาตุน้อยแห่งราชันมารหรือไม่ผู้เป็นมารย่อมมีความมุ่งมั่นปรารถนาดั้งเดิมของผู้เป็นมารโลกใบนี้ก็ย่อมมีชะตาลิขิตของมันเองจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งกล่าวหน้าเกรงขามออกมาหลี่ชีเย่หัวเราะกล่าวว่าสวรรค์ทอดทิ้งเอ่ยสวรรค์ทอดทิ้งหากเจ้าพูดคำคำนี้กับคนอื่นก็คงไม่มีอะไรการที่ข้าสามารถเป็นจอมมารสามารถก้าวไปถึงระดับนี้ได้ย่อมต้องมีเหตุผลของข้ากล่าวโดยไม่หวาดหวั่นสิ่งใดเลยนะพวกเราควรเปิดอกคุยกันจะดีกว่าสำหรับตัวเจ้าหรือข้าต่างก็ได้รับประโยชน์ด้วยกันมีแน่นะข้าอาจจะให้คำแนะนำที่เจ้าคาดไม่ถึงก็เป็นได้และเจ้าเองก็สามารถให้แรงบันดาลใจกับข้าได้บ้างอย่างนั้นหรือจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งไม่หวั่นไหวต่อสิ่งนี้กล่าวเย็นชาไม่ว่าจะเป็นผู้เป็นมารหรือทหารราชันพวกเจ้าล้วนแล้วแต่ไม่มีเลือดไม่มีเนื้อแต่กลับสามารถอยู่เป็นอมตะพวกเราจะไม่พูดถึงเรื่องที่ว่าเพราะอะไรพวกเจ้าถึงได้มีชีวิตอยู่ได้จนถึงปัจจุบันเนื่องจากกล่าวสำหรับข้าแล้วมันไม่ใช่ความลับอะไรหลี่ชีเย่ยิ้มกล่าวว่าพวกเรามาพูดคุยถึงเรื่องสัญชาตญาณของพวกเจ้าเป็นสัญชาตญาณที่อยู่ภายในส่วนลึกที่สุดของจิตใจพวกเจ้าหรือบางทีอาจจะกล่าวว่าผู้เป็นมารคนอื่นๆอาจจะไม่รู้หรอกว่าสัญชาตญาณที่แท้จริงของตนนั้นคืออะไรพวกเขาไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเพราะอะไรแดนสุขาวดีถึงได้มีแรงดึงดูดต่อพวกเขามากมายเช่นนี้หรือบางทีพวกเขาอาจจะไม่รู้หรอกว่าแท้จริงแล้วมีสิ่งใดกันแน่ที่บงการให้พวกเขาต้องไปยังโลกอีกโลกหนึ่ง แต่สวรรค์ทอดทิ้งเจ้ากลับรับรู้บางสิ่งบางอย่างหลี่ชีเย่จ้องมองเขม็งไปยังจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งและกล่าวว่าผู้เป็นมารก็ดีทหารราชันก็ช่างพวกเจ้าล้วนแล้วแต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับก้าวแดนเนื่องจากพวกเจ้าปราศจากชีวิตพวกเจ้าไม่สามารถมีความรู้สึกดีใจโกรธเศร้าโศกและความสุขเหมือนเช่นพวกเราได้ดังนั้นพวกเจ้าจึงต้องการแสวงหาโลกอีกโลกหนึ่งที่ให้พวกเจ้ามีความรู้สึกดีใจโกรธเศร้าโศกและความสุขได้หรือจะพูดให้ตรงประเด็นก็คือพวกเจ้าไม่เพียงต้องการชีวิตที่เป็นอมตะเท่านั้น แต่พวกเจ้ายังต้องการเป็นคนเป็นๆคนหนึ่งไม่ใช่หุ่นเชิด หรือบางทีโลกใบนั้นที่ว่าไม่มีผู้เป็นมารและไม่มีทหารราชันมีเพียงคนเป็นๆที่มีความรู้สึกมีทุกข์โกรธมีความเจ็บปวดแล้วก็มีความสุขขณะเดียวกันก็ยังมีความเป็นอมตะอีกด้วย ซึ่งสิ่งนี้ก็คือสวนสวรรค์เป็นสวนสวรรค์ที่ผู้คนนับไม่ถ้วนเสาะแสวงหามาตลอดหลี่ชีเย่กล่าวอย่างช้าๆว่าหรือบางทีหลังจากขึ้นไปยังแท่นประหารมาแล้วไปถึงโลกอีกโลกหนึ่งทุกคนก็จะได้รับการหลุดพ้นหรือในความหมายบางอย่างสิ่งนี้ก็คือการฟื้นคืนชีพคือการถือกำเนิดใหม่สิ่งนี้คือสัญชาตญาณของพวกเจ้าเนื่องจากมันคือสัญชาตญาณขั้นพื้นฐานที่สุดของพวกเจ้าบงการให้พวกเจ้าก้าวขึ้นสู่แท่นประหารมารเพื่อเชื่อมต่อไปยังโลกอีกโลกหนึ่งครั้นได้ถึงตรงนี้แล้วท่าทีของหลี่ชีเย่ดูหนักแน่นจริงจังขึ้นมา ข้าไม่รู้หรอกว่าอะไรคือสัญชาตญาณจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งกล่าวว่าสำหรับข้าสำหรับผู้เป็นมารแล้วสิ่งนี้เป็นเพียงความมุ่งมา่ปรารถนาดั้งเดิมเป็นชะตาลิขิตของโลกแห่งนี้ <laughs> เจ้าสวรรค์ทอดทิ้ง เจ้ามาคุยเรื่องชะตาลิขิตกับข้าคุยเรื่องความมุ่งมา่ปรารถนาดั้งเดิมกับข้าหน่อยหรือหลี่ชีเย่ถึงกับหัวเราะออกมากล่าวว่าเรื่องบางเรื่องสามารถหลอกคนอื่นได้แต่หลอกข้าไม่ได้ข้ารู้เรื่องนี้ดีข้ารู้ว่าโลกธาตุน้อยแห่งราชันมารนี้ถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไรดังนั้นในสายตาของข้าแล้วมันไม่มีอะไรความมุ่งมั่นปรารถนาดั้งเดิมและก็ไม่มีชะตาลิขิตนั้นที่ข้ารู้มาก็คือนี่เป็นแผนการเป็นแผนการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประมาณเป็นแผนการที่ดำเนินการมาเป็นล้านยุคและมันยังคงเป็นแผนการที่ดำเนินการต่อไปอย่างเงียบๆหลี่ชีเย่กล่าวพร้อมกับจ้องเขม็งไปยังจอมมารสวรรค์ทอดทิ้ง ตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ชุดตอนว่าลับสุดยอดของแดนมารครั้นกล่าวถึงตรงนี้แล้วหลี่ชีเย่ถึงกับต้องหยุดชะงักนิดนึงอีกครั้งสุดท้ายทอดถอนหายใจออกมาเบาๆกล่าวว่าสิ่งนี้ก็เหมือนดั่งเช่นที่ราบสูงฝั่งพุทธะอย่างนั้นสืบต่อกันมาเป็นเวลายุคแล้วยุคเล่าเพียงเพื่อการเสาะแสวงหาอย่างเดียวเท่านั้นนี่เมื่อเจ้าคิดว่าสิ่งที่พูดมานั้นมีความถูกต้องแม่นยำขนาดนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเจ้าคิดว่าแผนการของที่ราบสูงฝั่งพุทธะจะเป็นอะไร ในที่สุดจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งก็ได้ปรีปากพูดขึ้นมาแล้วสวรรค์ทอดทิ้งเจ้าไม่ต้องมาหลอกถามค่ะหลี่ชีเย่ส่ายหน้ากล่าวว่าที่ราบสูงฝั่งพุทธะต้องการทำอะไรหรือจะกล่าวว่าท้าวสักกะต้องการทำอะไรข้าน่ะรู้อย่างทะลุปรุโปร่งพวกเรามาทำการแลกเปลี่ยนกันอีกสักอย่างเจ้าจะว่ายังไงเจ้าเล่าให้ข้าฟังสิว่าครั้งนั้นเจ้าแห่งมารพูดว่าอะไรแล้วข้าก็จะบอกกล่าวถึงความลับของที่ราบสูงฝั่งพุทธะกับเจ้า <laughs> จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งส่งเสียงน่าเกรงขามออกมากล่าวว่าดูท่าเจ้าไม่เพียงต้องการกุญแจของวังกำกับมารเท่านั้นที่เจ้าล่อให้ข้าออกมานั้นยังต้องการสืบหาเรื่องของเจ้าแห่งมารอีกด้วย พูดตามตรงเลยนะข้าไม่ค่อยจะสนใจในตัวเจ้าแห่งมารสักเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่ควรจะรู้ข้าก็รู้มาหมดแล้วหลี่ชีเย่กล่าวเฉยเมยข้าเพียงต้องการรู้ว่าครานั้นเจ้าแห่งมารบอกอะไรกับเจ้าบ้าง เมื่อกล่าวถึงตรงนี้แล้วหลี่ชีเย่จ้องเขม็งไปยังจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งแล้วกล่าวว่าถ้าหากข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ครั้งครานั้นก่อนที่เจ้าแห่งมารจะเดินทางได้เคยเรียกพบตัวเจ้าโดยลำพัง อีกทั้งยังพูดคุยกับเจ้าเพียงลำพังถึงเรื่องที่ไม่เคยพูดกับจอมมารคนอื่นๆสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่ข้าอยากรู้จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งพลันส่งประกายตาที่น่ากลัวและกลิ่นอายมารที่พร้อมทำลายทุกสิ่งตามอำเภอใจออกมาเมื่อได้ยินคำพูดของหลี่ฉีเย่ดวงตามารคู่นั้นของเขานั้นจ้องมองไปยังหลี่ฉีเย่ดูน่ากลัวยิ่งนักหลี่ฉีเย่ยังคงนั่งอยู่ที่ตรงนั้นอย่างไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหวต่อท่าทีของจอมมารกล่าวว่า เจ้าไม่ต้องแสดงท่าทีเช่นนี้กับข้าในใจของเจ้าเข้าใจดีอยู่แล้วว่าเจ้าทำอะไรข้าไม่ได้อีกอย่างเรื่องนี้หาใช่เป็นความลับอะไรจอมมารคนอื่นๆก็รู้เรื่องนี้ดีเพียงแต่พวกเขาไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเจ้าแห่งมารได้พูดอะไรกับเจ้าเท่านั้นเองจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งนั่งอยู่ตรงนั้นท่าทีเย็นชาไม่พูดไม่จาอะไรหลี่ชีเย่กล่าวขึ้นมาช้าๆว่าผ่านมาเป็นพันล้านปีแล้วหลังจากที่เจ้าแห่งมารผู้นั้นไปยังโลกใบนั้นแล้วภายหลังได้มีผู้เป็นมารจำนวนมากติดตามขึ้นไปยังแท่นประหารมารและยังมีมารจำนวนมากทยอยกันขึ้นไปบนแท่นประหารมารพวกเขาต่างทยอยกันไปจากแดนมารแต่ทว่าเจ้ากลับไม่เคลื่อนไหวเจ้ายังคงรั้งอยู่ที่แดนมารมาตลอดด้วยการฝังตัวเองเอาไว้ทนทรมานผ่านมายุคแล้วยุคเล่าบอกตามตรงเลยนะใช่ว่าข้าจะดูถูกดูแคลนเจ้าหลี่ชีเย่จ้องมองไปยังจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งกล่าวว่าข้าเคยรวบรวมรายชื่อผู้ที่เคยดำรงฐานะเป็นจอมมารในแดนมารแห่งนี้เจ้าไม่ใช่จอมมารที่ดีเลิศที่สุดเจ้าก็ไม่ใช่จอมมารที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุดแต่ที่สามารถยืนยันได้ก็คือเจ้าเป็นจอมมารที่มีความอดกลั้นได้มากที่สุดดังนั้นเจ้าแห่งมารจึงได้เลือกเจ้าขณะที่เจ้ารั้งอยู่ที่แดนมารตลอดมา รอคอยโอกาสจนกว่าเจ้าจะมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมแล้วค่อยก้าวไปยังแท่นประหารมารท่าทีของจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งยังคงเย็นชาเพียงจ้องมองหลี่ชีเย่โดยที่ไม่ยอมปีปากแต่อย่างใดหลี่ชีเย่จ้องเขม็งไปยังจอมมารเทียนชุยกล่าวว่า เจ้าเอาคำพูดของเจ้าแห่งมารบอกข้าข้าจะบอกเล่าความลับของที่ราบสูงฟ้าพุทธะกับเจ้าจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งจ้องมองหลี่ชีเย่อยู่พักหนึ่งส่ายหน้าข้าไม่สนใจขณะเดียวกันข้าก็ไม่ให้เจ้ายืมกุญแจวังกำกับมารกล่าวพลางเอาสิ่งที่หลี่ชีเย่โยนให้มาโยนกลับคืนไปสวรรค์ทอดทิ้งเอ๋ยสวรรค์ทอดทิ้งหลี่ชีเย่หัวเราะออกมากล่าวว่าเจ้านี่มีแต่ความอดทนเสียจริงแต่ว่าข้าอยากจะเตือนเจ้าสักคำหนึ่งต่อให้เจ้ามีความอดทนมากกว่านี้แต่ทว่าโอกาสก็ไม่รอเจ้าหรอกนะ เจ้าพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงหลี่เชียนั่งอยู่ตรงนั้นอย่างไม่สะทกสะท้านกล่าวอย่างเอ้อระเหยว่าสวรรค์ทอดทิ้งเจ้าเข้าใจว่าตัวเองไม่มีวันตายดังนั้นจึงมีเวลาเหลือเฟือที่จะรอคอยได้หรือจะกล่าวว่าเจ้าน่ะสามารถรอจนกว่าทุกคนขึ้นไปยังแท่นประหารมารจนหมดแล้วก็ยังไม่สายแต่ว่าข้าขอบอกตอนนี้เลยก็ได้อย่างดีเจ้าก็คงมีเวลาเพียงแค่หนึ่งหรือสองยุคเท่านั้นเองข่าวลวงให้คนตื่นกลัวจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งกล่าวจริงจังว่าแดนมารไม่มีสูญสลายคงอยู่เป็นนิรันดร์เป็นเช่นนี้มาแล้วพันล้านปีอย่างนั้นหรือหลี่เชียยิ้มกล่าวว่าเจ้าคิดว่าที่ราบสูงฝั่งพุทธะจะรอจนหลังจากหมื่นยุคไปแล้วอย่างนั้นหรือ พวกท้าวสักกะจะรอจนกว่าล่วงเลยไปหมื่นยุคอย่างนั้นหรือ พวกเขารอไม่ได้เลยไงล่ะ จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งกล่าวจริงจังว่า หากว่าที่ราบสูงฝั่งพุทธะสามารถทำลายโลกธาตุน้อยแห่งราชันมารแล้วก็คงทำลายไปนานแล้ว ผ่านมาพันล้านปี ต่อให้ที่ราบสูงฝั่งพุทธะยังคงปิดกั้นควบคุมโลกธาตุน้อยแห่งราชันมารเอาไว้ แต่โลกธาตุน้อยแห่งราชันมารก็ยังคงดำรงอยู่เป็นนิรันดร์เจ้าสวรรค์ทอดทิ้ง สวรรค์ทอดทิ้ง เจ้ายังคงไม่เข้าใจอยู่ดี ลีเชียกล่าวว่า ที่ราบสูงพระพุทธะจะไม่ทำลายพวกเจ้า และท้าวสักกะก็จะไม่ทำลายโลกธาตุแห่งราชันมารแห่งนี้ แต่ทว่า ลีเชียจ้องเขม็งไปยังจอมมารเทียนชุยดวงตาทั้งสองดูน่ากลัวกล่าวอย่างจริงจังว่าท้าวสักกะจะต้องสู้รบจนถึงที่สุด ที่ราบสูงฝั่งพุทธะจะต้องบรรลุภารกิจที่รับมอบหมาย นับตั้งแต่วินาทีนี้ที่ที่ราบสูงฝั่งพุทธะถูกสถาปนาขึ้นมา ก็รอคอยการมาถึงของวันนี้ จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งถึงกับมีสีหน้าแปรเปลี่ยนไป เมื่อได้ยินคำพูดนี้ของหลีชีเย่หลีชีเย่เอ่ยขึ้นอย่างช้าๆว่า ก็เหมือนดังที่พวกเราได้พูดถึงอย่างนั้น นับตั้งแต่อดีตกาลที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเนิ่นนานถึงยุคที่ไม่สามารถไล่เรียงได้อีก หรือจะเป็นยุคของเทพนิยาย หรือจะเป็นยุคปัจจุบัน ผู้ยิ่งใหญ่ต่างสืบค้นอยู่สองประเด็น คงความเป็นอมตะกับสู้รบจนถึงที่สุด วันนี้ข้าบอกกล่าวสิ่งนี้ต่อเจ้าเป็นการแสดงให้เห็นว่าคนอย่างข้ามีความจริงใจมากจะอย่างไรเสียที่ราบสูงฝั่งพุทธะก็ต้องลงมือ ไม่เกินไปกว่าสามยุคสมัย หลีชิเย่เอ่ยอย่างช้าๆ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วจะเป็นแดนมารก็ดีอาณาจักรราชันก็ช่าง กระทั่งโลกธาตุน้อยแห่งราชันมารทั้งหมด ก็เป็นได้แค่เบี้ยตัวหนึ่งที่ถูกจับมัดเอาไว้กับรถศึกเท่านั้น เวลานี้สีหน้าของจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งดูเยือกเย็นเมื่อหลีชิเย่ถึงตรงนี้แล้ว เขากลับรับรู้ได้ว่ากำลังจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก้าวเดินมาถึงวันนี้แล้ว ผู้เป็นมารก็ดีทหารราชันก็ช่าง พวกเจ้ามีเพียงสองทางเลือกเท่านั้น ถ้าไม่รีบออกเดินทางไกลก้าวสู่แท่นประหารมารก็ต้องถูกจับมัดเอาไว้กับที่ราบสูงฝั่งพุทธะที่เปรียบเสมือนเป็นรถศึกคันนี้ กลายเป็นโล่กันกระสุนให้กับท้าวสักกะ ลีชีเย่กล่าวพร้อมกับจ้องมองไปยังจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งที่มีท่าทีเย็นชา เจ้าเป็นจอมมาร เจ้าก็ควรจะรับรู้ได้ว่าพลังของที่ราบสูงฝั่งพุทธะนั้น มีความแข็งแกร่งถึงระดับไหนแล้ว ลีชีเย่กล่าวอย่างช้าๆว่า เจ้าลองตรึกตรองให้ละเอียด ลองนับนิ้วดูสิว่า สิ่งที่เจ้าคิดว่าดำรงอยู่เป็นอมตะชั่วนิรันดร์นั้นมันยังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ นาทีนี้จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งถึงกับนิ่งเงียบขึ้นมา บางทีอาจจะเป็นดั่งที่หลี่ชีเย่พูดเอาไว้ก็ได้ เวลาของพวกเขาเหลืออยู่ไม่มากแล้ว หลังจากผ่านไปชั่วครู่ใหญ่ จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งจ้องมองดูหลี่ชีเย่และกล่าวว่า เจ้าต้องการสิ่งใดจากวังกำกับมาร เรื่องนี้มันไม่ใช่สาระสำคัญ หลี่ชีเย่กล่าวเฉยเมยว่า เจ้าแค่เอากุญแจออกมา ให้ข้ายืมก็พอแล้ว เจ้าควรจะรู้ว่าการเข้าไปยังวังกำกับมารนั้น ไม่เพียงถูกจำกัดด้วยจำนวนคน อีกทั้งยังจำกัดให้หยิบสิ่งของในนั้นได้เพียงชิ้นเดียวเท่านั้น เรื่องนี้ข้ารู้ดีข้าได้ศึกษามาจนละเอียดยิบ ถ้าหากข้าไม่ได้มีการเตรียมการมาอย่างดีข้าก็จะไม่มาขอยืมกุญแจจากเจ้าจอมมารเทียนชุยจ้องมองไปยังหลี่ชีเย่ครู่ใหญ่และกล่าวว่าเจ้าคิดว่าจะทำได้สำเร็จอย่างนั้นหรือข้าไม่คิดเช่นนั้นเวลานี้เขาพอจะรู้แล้วว่าสิ่งที่หลี่ชีเย่ต้องการนั้นคืออะไรแน่นอนในเมื่อข้าเคยเป็นจอมมารแล้วก็เป็นจอมราชันมามันถูกลิขิตเอาไว้แล้วว่าจะต้องทำได้สำเร็จหลี่ชีเย่กล่าวอย่างเอ้อระเหยหัวเราะออกมาในที่สุดหลังจากที่จอมมารสวรรค์ทอดทิ้งนิ่งเงียบอยู่เป็นเวลานานเขาค่อยๆล้วงเอากุญแจสีดำออกมาดอกหนึ่งกล่าวว่าหลังจากเจ้าไขเข้าไปภายในวังกำกับมารแล้ววางกุญแจเอาไว้ในนั้นแล้วมันจะกลับมาอยู่ในมือของข้าเองหลี่ชีเย่โยนสิ่งนั้นให้กับจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งหัวเราะทีหนึ่งกล่าวว่าในที่สุดเจ้าก็คิดได้นับว่าเป็นเรื่องดีของบางอย่างเก็บเอาไว้ในวังกำกับมารมันก็ไร้ประโยชน์เนื่องจากพวกเจ้าจะไม่มีวันสะสมได้จนครบจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งส่งเสียงน่าเกรงขามออกมาเก็บสิ่งที่หลี่ชีเย่โยนมาให้แต่ว่าข้ายังมีของเล่นเล็กๆน้อยๆหลี่ชีเย่ยิ้มพลางยื่นคำอธิษฐานมารของพวกยอดมารกระบี่ไม้ไปให้กล่าวว่าวันที่เจ้าขึ้นไปยังแท่นประหารมารเอาสิ่งเหล่านี้ติดตัวไปด้วยถือว่าเป็นการทำอะไรเล็กน้อยๆก่อนที่เจ้าจะจากโลกแห่งนี้ไปจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งส่งเสียงฮึคำหนึ่งแต่ก็ไม่คิดเล็กคิดน้อยอีกต่อไปรับเอาคำอธิษฐานมารเหล่านี้เอาไว้ในเมื่อตกลงแลกเปลี่ยนถึงขนาดนี้แล้วแค่คำอธิษฐานมารที่เป็นเรื่องจิบๆเช่นนี้เขาไม่อยากทำเป็นหยุมหยิมกับสิ่งนี้อีกน่าเสียดายข้าต้องการรู้ว่าเจ้าแห่งมารพูดอะไรกับเจ้าตลอดมาแต่ในเมื่อเจ้าไม่ต้องการแลกเปลี่ยนอีกข้าก็ไม่ฝืนใจเจ้าหลี่ชีเย่กล่าวพร้อมกับลุกขึ้นยืน ถ้าหากเจ้าต้องการรู้เรื่องนี้จริงๆเจ้าไปถามเอาจากเจ้าแห่งมารเองก็ได้ถ้ามีวันนั้นจริงข้าถามแน่หลี่ชีเย่ยิ้มกล่าวแต่ว่าหากมีวันนั้นจริงสิ่งที่เจ้าแห่งมารพูดกับเจ้าในครานั้นมันก็ไม่มีความสำคัญอะไรอีกแล้ว เพราะว่าหากถึงวันนั้นจริงข้าคงล่วงรู้ความลับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งส่งเสียง <laughs> น่าเกรงขาม และไม่ต้องการสนทนาถึงปัญหานี้อีกต่อไปหลี่ชีเย่หันหลังเดินจากไปทันทีเพื่อออกมาจากอารามโบราณแห่งนี้ สิ่งที่เจ้าสาะแสวงหาคืออะไรเป้าหมายของเจ้าคืออะไรเมื่อหลี่ชีเย่เพิ่งจะก้าวขาถึงหน้าประตูเสียงของจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งก็ดังขึ้นที่ด้านหลังหลี่ชีเย่หยุดเดินและหันหลังกลับมาจ้องมองไปยังจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งก็จ้องมองหลี่ชีเย่กล่าวว่า เจ้าจากเก้าแดนมาถึงที่ตรงนี้สามารถกลายเป็นจอมมารสามารถกลายเป็นจอมราชันเจ้าสามารถมีชีวิตเป็นอมตะเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าต้องการสาะแสวงหาสิ่งใดผู้ของวิเศษหรือหรือบางทีอาจจะเพียงต้องการรู้ถึงความลับที่อยู่ภายในนี้เท่านั้นไม่ใช่หลี่เชียสายหน้ากล่าวอย่างหนักแน่นว่า ข้าจะบุกข้าไปจนถึงที่สุด สิ่งที่ข้าต้องการง่ายมากต้องการเพียงคำตอบเดียวกล่าวจบหันหลังเดินออกจากอารามโบราณทันทีจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งมองดูเงาหลังของหลี่ชีเย่นิ่งเงียบอยู่เป็นเวลานานหลังจากผ่านไปนานมากพึมพำออกมาว่าคงความเป็นอมตะสู้รบจนถึงที่สุดท้ายที่สุดแล้วเพื่ออะไรกันนะณแดนสุขาวดีแล้วสิ่งที่รอคอยพวกเราอยู่ตรงนั้นมันคืออะไรฝ่าบาทหวังว่าท่านจะถึงที่นั่นอย่างปลอดภัยแล้วครั้นกล่าวขาดคำร่างของจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งก็หายไปเหมือนหนึ่งตัวเขาไม่เคยปรากฏตัวที่นี่มาก่อนเลย นายน้อยไม่เป็นอะไรใช่ไหมพวกหลี่ซวงเหยียนที่อยู่ด้านนอกไม่เห็นหลี่ชีเย่ก้าวเดินออกมาต่างรู้สึกโล่งอกทยอยกันเดินเข้าไปหาหลี่ชีเย่อยู่ด้านในเป็นเวลานานมากพวกนางต่างรู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาเกรงว่าหลี่ชีเย่จะต่อสู้แลกชีวิตกับจอมมารสวรรค์ทอดทิ้งแต่ทว่าจากความเชื่อมั่นในตัวของนายน้อยทำให้พวกนางยังคงรอคอยอยู่ด้านนอกไม่ได้บุกเข้าไปมันจะไปมีอะไรได้ยังไงเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เองเจ้าสวรรค์ทอดทิ้งยังไม่ถึงกับคิดจะลงมือต่อข้าและต่อให้เขาคิดลงมือก็ไม่เห็นว่าเขาจะได้เปรียบตรงไหน